สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้นะคะ ในวิชา วิทยาศาสตร์เข้มนะคะ เราจะพูดถึงเรื่องของปรากฏการณ์ทางธรรมชาติและธรณีพิบัติ EP 2 นะคะ ทีนี้ในเรื่องนี้นะคะ ก่อนอื่นคุณครูจะขอทบทวนนะคะ ในเรื่องของความหมายนะคะของภัยธรรมชาติและธรณีพิบัติว่ามีความหมายว่าอย่างไรนะคะคำแรกนะคะคือคำว่าภัยธรรมชาติ ภัยธรรมชาติคือภัยที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ และส่งผลกระทบต่อการดำรงชีวิตและของสิ่งมีชีวิตนะคะ ซึ่งมันจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 3 ประเภทนะคะ ก็จะมีอุทกภัย วาตภัย แล้วก็ธรณีพิบัติภัยนั่นเองค่ะ สิ่งที่เราสนใจนะคะ หรือว่าเรื่องที่เราจะพูดถึงนะคะ จะอยู่ในกลุ่มของธรณีพิบัติภัย ซึ่งธรณีพิบัติภัยนะคะ มันก็คือภัยที่เกิดจากกระบวนการทางธรณีวิทยาที่เกิดขึ้นโดยฉับพลัน และมีความรุนแรงนะคะ ก็จะได้แก่การเกิดดินถล่ม การเกิดสึนามิ แล้วก็การเกิดแผ่นดินไหว ทีนี้นะคะ อันแรกนะคะที่เราจะเรียนในสัปดาห์นี้นะคะ ก็คือการเกิดแผ่นดินไหว แผ่นดินไหวนะคะ มันเกิดจากการสั่นสะเทือนนะคะของแผ่นดิน ซึ่งเวลาที่เกิดแผ่นดินไหวเนี่ย เรานะคะ ถ้าอยู่ใกล้นะคะ บริเวณที่เป็นศูนย์เกิดแผ่นดินไหว ก็จะทำให้เราเนี่ยรู้สึกถึงการสั่นไหวนะคะ ของสิ่งที่อยู่รอบๆตัวนะคะ ทีนี้สาเหตุนะคะ เกิดจากอะไร สาเหตุของการเกิดแผ่นดินไหว มันจะเกิดขึ้น เนื่องจาก แผ่นเปลือกโลกนะคะ มันมีการเคลื่อนที่ ทีนี้ นักเรียนทราบใช่ไหมคะว่า เรานะคะ อาศัยอยู่บนแผ่นเปลือกโลก ก็คือบริเวณที่เด็กสองคนนี้นะคะ นั่งอยู่เวลาที่เกิดรอยเลื่อนนะคะเวลาที่เกิดรอยเลื่อน มันก็จะมีพลังงานนะคะ ปลดปล่อยออกมานะ ในรูปของคลื่นแผ่นดินไหวนะคะ ทีนี้จากภาพนี้นะคะ บริเวณนะคะที่ทำให้เกิดแผ่นดินไหวนะคะ เราจะเรียกว่า จุดศูนย์เกิดแผ่นดินไหว จากเดิมนะคะ ปกติ พื้นที่2พื้นที่เนี้ย บริเวณบ้านแล้วก็บริเวณ น้ำนะคะ จะเป็นพื้นที่เดียวกัน เมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่เกิดแผ่นดินไหวนะคะ ก็จะให้ทำให้พื้นที่2บริเวณนี้นะคะ อยู่คนละระดับกัน ทีนี้เมื่อเกิดแผ่นดินไหว มีศูนย์เกิดแผ่นดินไหว บริเวณนะคะ บริเวณตรงนี้ที่ครูชี้นะคะ จะเรียกว่ารอยเลื่อน จุดสีแดงตรงนี้นะคะ เป็นจุดที่เรียกว่า จุดเหนือศูนย์เกิดแผ่นดินไหว ทีนี้ให้เป็นความรู้นะคะ แต่ว่าเราจะยังไม่ลงรายละเอียดลึกนะ ทีนี้นะคะ อันถัดมานะคะ เมื่อเกิดแผ่นดินไหวแล้ว เราจะได้รับผลกระทบอะไรบ้าง อันดับแรกนะคะ บ้านเรือน อาคารบ้านช่องนะคะ โรงเรียน โรงแรม อะไรต่างๆ ก็จะได้รับ ความเสียหายนะคะ ซึ่ง แม้กระทั่งสัตว์ก็จะอาจจะได้รับบาดเจ็บไปด้วยนะคะ ทีนี้ เหตุการณ์อะไรบ้างที่จะทำให้เกิดแผ่นดินไหว อันแรกนะคะ ก็การเกิดภูเขาไฟระเบิด ดินถล่ม นะคะ แล้วก็ เหตุการณ์คลื่นยักษ์สึนามิ ก็เป็นสาเหตุนะคะที่อาจจะทำให้เกิดแผ่นดินไหวได้เช่นเดียวกัน ทีนี้ เมื่อเกิดแผ่นดินไหวแล้วนะคะ หรือวิธีการป้องกันดีกว่าเนาะ เราจะป้องกันนะคะ หรือเฝ้าระวังจะทำตัวอย่างไรนะคะ ถ้า เราต้องเผชิญกับเหตุการณ์การเกิดแผ่นดินไหว อันดับแรก นักเรียนจะต้องเรียนรู้นะคะ แล้วก็ฝึกซ้อมนะคะ วิธีที่จะรับมือกับการเกิดแผ่นดินไหว อันที่2 ถ้าขับรถอยู่ ให้นักเรียนหยุดรถนะคะ แล้วก็รออยู่ในรถจนกว่าจะไม่มีการสั่นสะเทือน อันดับที่3 หากเกิดแผ่นดินไหวขณะอยู่นอกอาคาร ให้อยู่ในที่โล่ง และอยู่ห่างจากสิ่งของที่แขวน เนื่องจากว่า ถ้าอยู่ในอาคาร มันอาจจะทำให้ อาคารนะคะ ถล่มทับตัวนักเรียนได้ หรืออยู่ใกล้สิ่งของที่แขวนก็อาจจะทำให้สิ่งของเหล่านั้นหล่นมาทับนักเรียนได้นั่นเองนะคะ แล้วก็ หากเกิดแผ่นดินไหวเมื่ออยู่ในอาคาร ให้หาโต๊ะหรือเตียงนะคะ ไปหมอบอยู่ใต้โต๊ะใต้เตียง แต่ต้องอยู่ห่างจากประตูหน้าต่างกระจกแล้วก็ระเบียงนะคะ เมื่อการสั่นสะเทือนหยุดลงนะคะ ก็ให้รีบออกจากอาคารทันที แต่ว่าห้ามใช้ลิฟต์ ภายหลังนะคะ หลังจากการเกิดแผ่นดินไหว ให้ดูร่างกายตัวเองค่ะว่ามีการบาดเจ็บตรงไหนไหม แล้วก็ติดตามประกาศนะคะจากเจ้าหน้าที่ ธรณีพิบัติถัดมานะคะ เราเรียกว่าสึนามิ สึนามินะคะเป็นคลื่นยักษ์ขนาดใหญ่นะคะที่จะเกิดขึ้นนะคะในบริเวณมหาสมุทรนะคะ ซึ่ง คลื่นยักษ์สึนามิอันนี้นะคะ เคย เกิดขึ้นที่ประเทศไทยนะคะ ทาง ภาคใต้ก็จะเป็นพวกภูเก็ต พังงา สุราษฎร์นะคะ สุราษฎร์ธานี ก็เคยเกิดเหตุการณ์นี้นะคะ เหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นนะคะ เนื่องจากว่า แผ่นเปลือกโลกนะคะ มันมีการเคลื่อนตัวนะคะทำให้น้ำนะคะบริเวณทะเลเนี่ย ถอยหลังลงไปนะคะ ถอยหลังลงไปในทะเลนะคะ เป็นพื้นที่ว่างๆแบบนี้ แล้วนักท่องเที่ยวที่ไปเที่ยวก็ยืนงงนะคะ เพราะว่าไม่เคยเห็นเหตุการณ์นี้มาก่อน คิดว่ามันเป็นเรื่องที่แบบวิเศษอัศจรรย์มากนะคะ แล้วทำไงล่ะ ก็ทำให้ไม่สามารถที่จะหนีทันนะคะ เพราะว่ามวลน้ำเหล่านี้ค่ะ เมื่อมันถอยหลังลงไปแล้ว มันก็จะซัดนะคะ เข้ามาบริเวณชายฝั่งด้วยความเร็วสูง เหตุการณ์ในวันนั้นนะคะ สร้างความเสียหาย สูญเสียบุคคลในครอบครัว สร้างความเสียหายให้แก่อาคารบ้านเรือนธุรกิจต่างๆ ได้รับผลกระทบอย่างมหาศาลนะคะ ทีนี้นะคะ สาเหตุนะบอกไปแล้วเนาะ ก็มันเกิดจากแผ่นดินไหวนะคะ ที่มีจุดศูนย์เกิดแผ่นดินไหวอยู่บริเวณทะเล ถ้าแผ่นดินไหวเฉยๆอยู่บนบก แต่ถ้าเป็นสึนามิเกิดแผ่นดินไหวบริเวณใต้ทะเลลึก ทำให้น้ำในทะเลและมหาสมุทรได้รับแรงสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง เกิดเป็นคลื่นขนาดใหญ่ เคลื่อนที่เข้าหาชายฝั่งอย่างรวดเร็ว อันนี้เป็นภาพเหตุการณ์นะคะ ของการเกิดแผ่นดินไหว หรือว่าไม่ใช่สิ เกิดสึนามิ ทีนี้เวลาที่เกิดสึนามิ เกิดแล้วเป็นอย่างไร เป็นดังภาพเลยค่ะ เละไปหมดเลย รีสอร์ทอะไรต่างๆ พังถล่ม ลงมานะคะ เยอะแยะเลย ลองไปดูใน YouTube ได้นะคะ ถ้าใครอยากรู้ว่าการเกิดสึนามิมันเป็นอย่างไร ทีนี้ผลกระทบนะคะก็ส่งผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตแล้วก็สิ่งแวดล้อมนะคะรวมถึงพวกทรัพย์สินอะไรต่างๆก็เสียชีวิตแล้วก็สูญหายด้วย ทีนี้เราจะต้องมีแนวทางนะคะในการปฏิบัตินะคะว่าเราจะปลอดภัยจากสึนามิอย่างไรอันดับแรกติดตามข่าวสาร ถ้าเห็นว่าน้ำในทะเลมี ระดับที่เพิ่มขึ้นหรือว่าลดลงอย่างรวดเร็วนะคะให้อพยพขึ้นที่สูงทันที ถ้าอยู่ในรถที่อยู่ใกล้บริเวณชายฝั่ง ให้นักเรียนลงจากรถแล้ววิ่งขึ้นที่สูงทันที ถ้าอยู่บริเวณนะคะที่เกิดสึนามิ ก็ให้อพยพแล้วก็วิ่งขึ้นที่สูงทันทีสรุปแล้วถ้า เกิดเหตุการณ์สึนามิไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ ให้นักเรียน รีบวิ่งขึ้นที่สูงทันทีค่ะแล้วนักเรียนจะปลอดภัย ทีนี้นะคะอันที่5หัวข้อสุดท้ายสำหรับวันนี้นะคะเป็นเรื่องของการกัดเซาะชายฝั่ง การกัดเซาะชายฝั่งนะคะมันเกิดจากการที่ชายฝั่งนะคะ มันถูกกัดเซาะจากลมหรือว่าน้ำนะคะหรือว่าพายุแล้วทำให้ชายฝั่งอะค่ะร่นถอยเข้าไปในพื้นดิน ซึ่ง อาจจะเกิดจากธรรมชาติหรือเกิดจากการกระทำของมนุษย์ก็ได้ถ้าเป็นการกระทำของมนุษย์ที่ทำให้เกิดการกัดเซาะชายฝั่งก็เช่นการสร้างถนนที่ริมชายหาดการบุกรุกและการทำลายป่าชายเลน ดังภาพนี้นะคะอันนี้เป็นถนนนะคะที่เกิดจากการกัดเซาะนะคะของน้ำในทะเลนะคะ แน่นอนส่งผลเสียแน่นอนนะคะ ทำอย่าง ทีนี้เราจะทำอย่างไรอันดับแรกนะคะปลูกป่าชายเลน อันดับที่2ปักไม้ไผ่ในบริเวณพื้นที่หาดโคลนเพื่อชะลอความรุนแรงของคลื่น อันดับที่3สร้างเขื่อนกั้นคลื่นนอกชายฝั่งเช่นเสาคอนกรีตป้องกันคลื่นนอกชายฝั่ง หรือวิธีการสุดท้ายค่ะ การถ่ายเททรายไปบริเวณที่มีการกัดเซาะ นักเรียนจะเห็นว่าการเกิดแผ่นดินไหวการเกิดสึนามินะคะมันจะส่งผลกระทบชนิดที่รุนแรงนะคะมากกว่าการกัดเซาะชายฝั่ง ส่วนใหญ่แล้วนะคะการกัดเซาะชายฝั่งเนี่ยไม่ทำให้ใครเสียชีวิตนะคะแต่มันจะทำให้ถนนหรือว่าพื้นที่อะค่ะ เหลือน้อยลงนะคะ กลายเป็นพื้นที่น้ำนะคะ กลายเป็นพื้นที่น้ำเกิดจากการกัดเซาะต่างๆโอเคเนาะสำหรับวันนี้นะคะ พอแค่นี้ดูคลิปวิดีโอเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมทำการบ้านให้เรียบร้อย โอเคสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ